เกษตรวิชญาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเมื่อครั้งยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้มอบที่ดินส่วนพระองค์ 1,350 ไร่ในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำไปบริหารจัดการในลักษณะของคลินิกเกษตรครับ ในการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการเกษตรตลอดจนเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร โดยนำข้อมูลมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมาปรับปรุงเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาทางด้านการเกษตรที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ทำให้เกิดการพัฒนาเรื่องของระบบนิเวศในพื้นที่เป็นแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติที่สำคัญและสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 เป็นต้นมาครับ
ณ พื้นที่แห่งนี้ แต่เดิมมีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลาดชัน ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ประกอบกับการชะล้างพังทลายของหน้าดิน เป็นผลมาจากการบุกรุกแผ้วถางพื้นที่เพื่อทำไร่หมุนเวียน การบุกรุกเข้าไปทำลายป่าไม้ และผลผลิตที่ได้รับก็ตกต่ำลงทุกปี รวมทั้งระบบสาธารณูปโภคที่ยังเข้าไปไม่ถึง การคมนาคมไม่สะดวก แต่ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจและวางแผนการใช้ที่ดิน รวมทั้งการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อหาแนวทางหรือวิธีการที่เหมาะสมต่อการเกษตรในพื้นที่ดังกล่าว
พื้นที่ในบ้านเราช่วงก่อนชาวบ้านลำบากมากทำการเกษตรทำไร่เลื่อนลอยกันหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จเข้ามาในหมู่บ้านจะมีทางการมาจัดสรรที่ในพื้นที่ให้ชาวบ้านลงมาทำการเกษตรแล้วก็อพยพชาวบ้านที่บุกรุกพื้นที่ป่าลงมา ทำการเกษตรในพื้นที่ที่จัดสรรให้หลังจากอพยพชาวบ้านลงมาทำข้างล่างชาวบ้านสามารถมีรายได้ตลอดทั้งปีครับ
แต่ก่อนนี้ก็ รับจ้าง ทั่วไปวัน 100 วัน 150ตั้งแต่ได้สวนก็ได้ปลูกหอมได้สตางค์มาพ่องเนี่ยค่ะ แต่ก่อนนี้โอ้ พอกิน ตั้งเพื่อนเอาฮื้อก็ดีฐานะก็ดีพอมีกินอย่างขึ้นมาพ่อง แต่ก่อนนี้ยากจน
โชคดีแค่ไหนที่เราเกิดมาเป็นคนไทย โชคดีแค่ไหนที่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงพระอัจฉริยภาพด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประสบกนิกร พระเมตตาของพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ให้ดีขึ้น ทั้งในด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ในวันนี้สภาพพื้นที่และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่เปลี่ยนแปลงไป พื้นดินพลิกฟื้นอีกครั้ง ทุกครอบครัวมีรายได้หลักจากการปลูกพืชผัก ทุกชีวิตมีสุขภาพอนามัยดีขึ้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยทั้งผืนป่าและราษฎรผู้ยากไร้ วันมูลปานันอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าถึงความประทับใจที่ครั้งหนึ่งเขาเฝ้ารับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 เขาเล่าอย่างภูมิใจ นี่คือที่สุดในชีวิตของเขา พระองค์ทรงสอบถามเรื่องปัญหาและที่ทำกินของราษฎร พร้อมพระราชทานคำแนะนำจากการทำไร่เลื่อนลอยก็กลายมาเป็นการทำเกษตรแบบถาวร ช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชาวบ้าน ในขณะที่เด็กๆได้รับการศึกษานำความรู้ที่ได้มาพัฒนาท้องถิ่นและมีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดของตนเอง
โอ้ขอบพระคุณพระองค์ท่านนะครับที่ผมกราบทูลขอไปพระองค์ท่านก็โอ้ได้ตัด ที่ผมขอให้อย่าง ภาคภูมิใจในชีวิตของผมนะครับผมก็ภาคภูมิใจที่ผมได้เข้าเฝ้าแล้วก็กราบทูลราษฎรที่ทุกข์ยากแล้วก็มารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่ที่แห่งนี้แล้วพระองค์ท่านยังตัดหน่วยงานหลายอย่างสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างถนนลงแต่ละแปลงให้แก่ราษฎรนะครับตอนนี้เจ้าบ้านก็ ลืมตาอ้าปากได้สบายสบายถ้าในหลวงท่านเสด็จผมก็อยากจะเข้าเฝ้าในหลวงท่านสักครั้งหนึ่งว่าที่ผมกราบทูลไปนั้นตอนนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ผมกราบทูลขอท่านนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยรับสั่งถามความทุกข์สุขของประชาชน และทรงรับฟังปัญหาจนเกิดเป็นโครงการเกษตรวิชญาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีกำลังใจในการทำการเกษตร นับเป็นบุญของประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน
โครงการเกษตรวิทยาเป็น พื้นที่ส่วนพระองค์โดยกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดำเนินการทำแปลงสาธิตเรียนรู้ลักษณะคลินิกเกษตร เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตร พื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็กันไว้พื้นที่ป่าเพื่อ การอนุรักษ์เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติ แล้วก็ให้ประชาชนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน เป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างสูงยิ่งนะครับที่พระองค์ท่านได้ เล็งเห็น ปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่สูงนะครับ แล้วได้มอบพื้นที่ดินส่วนนี้เป็นจุดเรียนรู้สาธิต เป็นที่มาทำมาหากินของเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้ครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นครับ นี่ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่หาที่สุดไม่ได้ครับ
พระองค์ทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืนให้แก่ราษฎรในการอยู่ร่วมกับป่า มีรายได้ที่มั่นคง จึงเกิดเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ เกษตรวิชญา ณ ที่ดินพระราชทานจำนวน 1,350 ไร่ อันมีความหมายว่า ปราชญ์แห่งการเกษตร ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า รวมทั้งเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์สภาพแวดล้อม ให้เกิดเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติ และมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุล
ก่อนหน้านี้ ชีวิตลุงลำบาก มาได้ที่ตรงเนี้ย ที่ของในหลวงรัชกาลที่ 10นี่นะ ก็ชีวิตดีขึ้น ได้มาปลูกหอมปลูกมะละลูกก็ส่งเรียนหนังสือจบหมดละ ก็มาได้เนี่ยปลูกอันเนี้ยได้ดีอยู่ก็ เก็บวันต่อวันก็ได้ประมาณ100 กว่าโล200 โลขอขอบคุณในหลวงรัชกาลที่ 10ครับ
หลังจากที่กรมพัฒนาที่ดินและหน่วยงานอื่นๆ มีส่วนร่วมในการขยายผลสำเร็จที่ได้จากโครงการเกษตรวิทยามาสู่ชุมชนโดยรอบ จากภาพและรอยยิ้มที่เราเห็น ก็บอกได้ว่าพวกเขามีความสุขในการใช้ชีวิตตามวิถีแห่งความพอเพียง นับเป็นความปลื้มปิติยินดีของชาวไทย
ผมในฐานะตัวแทนของชาวบ้านครับต้องขอกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่พระองค์ท่านมาให้ชีวิตใหม่กับพวกเราหลังจากที่มีโครงการเข้ามาทำให้ชาวบ้านมีรายได้ ตลอดทั้งปีนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถส่งลูกเรียนที่โรงเรียนข้างล่างทำให้ลูกมีการศึกษาจบชั้นสูงๆครับต้องขอกราบพระคุณพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 10ด้วยครับ
จากวันนั้นพื้นที่เสื่อมโทรมเพาะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ในทุกวันนี้ โครงการเกษตรวิทยาคือทรัพย์ทางปัญญาล้ำค่าอันได้รับพระราชทานจากในหลวง ด้วยพระราชดำริสืบสานรักษาต่อยอด ตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ